สวัสดีครับสวัสดีนะคะรับสวัสดีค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 รับสีครดีครับสีครับวัสดีครัครับสวัสดีครับีครับสครับสครัครัครับสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับสีครับีคสวดสีสวัสรัควัสดรับสดีวัสดีคครับสวั แค่สีเราก็แทบซ่ากันแล้วนี่พลังเด็กก็เพิ่มขึ้นมาด้วยครับผมว่าสัก300%ก็ได้ครับผมถามว่าใครเมตี่สุดยกมือขึ้นค่ะพี่อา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 เดี่ยเนี่ยเนี่ยเด็กสุดก็จะเอเนอร์จี้เยอะสุดครับทีมสีจมของเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนสุดท้ายทางด้านไหนเป็นจริงๆเราเรามีตำรวจครับ ไอสิ่งที่ผมเชี่ยวชาญช่วยอะไรทีมไม่ได้เลยแต่ว่าได้น้องๆเนี่ยครับกับกับความเป็นทีมเวิร์กของเราใช่เรามาเป็นครอบครัวครับใช่แต่เราแข่งกีฬาไม่ลงงานใช่เหรอวันนี้ไม่แข่งกีฬาหโอ้โหนึกว่ามาสอนเด็กไม่ได้เราไม่สอนแล้วเราเป็นทีมเวิร์กเรามาพร้อมแบบความเป็นทีมเวิร์กไงคะวงการนั้นเป็นอะรเรามีเพลงแล้วเรามีเพลงเรามีเพลงหนึ่งสองสามยอดเยี่ยมยริงยัย เปี้ยไก่ไก่ไชบิซูไชบิซูยันไก่ไก่ไก่ไชบิซูเฮ้ยเออเดือดพันในเพลงเนี้ยผมเหรอผมผมเพิ่งรู้จักเพื่อนี้นมาแล้วแล้วไอ้คำเกี้ยงไก่นี่ผมเกี้ยงไก่เกี้ยงไก่เกี้ยงไก่อะไรตอนแรกผมอะไรไก่มันมาพี่ไก่ด้วยวันีเนี้ยอ๋อครับก็เนี่ยครับวันนี้มาสอนภาษาไทยด้วยครับผม เพียงเหล่านี้ก็คือไม่มีเต็มร้อยเปอร์เซ็นที่ร้อยเปอร์เซ็นร้องไม่ถูกแต่เอนเนอร์จี้มาเต็มเออไหมเขาบอกว่าเทจะโชว์สิบแผงวันนี้เฮ้เทจะโชว์ใครบอกคือเอาไปเห็นอ๋อก็ถ้าถ้าชนะครับอ้าวพูดไปแล้วอ้าวใี่ไร้ส่อยู่อ้าถ้าชนะโชว์แน่นอนถ้ามีครับถ้ามีจะโชว์ให้ครับทุกคนแต่ว่าเต็มที่วันนี้เต็มที่ครับเต็มที่ พาโชก็ซ้อมกันมาแล้วค่ะพร้อมเต็มที่เอเนอร์จีก็คือแบบเต็มร้อยเต็มเต็มตลอดเลยอะไรนี่พูดกึังนี้เต็มร้อเต็มร้อยเอร์เซ็นตรร์เต็มร้อยเปอ็นต้องอรนรออนเ้อเเ้ออนเ้อตอยนเ้อ็ร้อน้อยอเนเร้ออ้อย่นเร้เอย็อ พาดความรักของทั้งตัวรณาจักรหนุ่มพุกทั้งของแอนนี่คูแจ็คแล้วก็จะยังจะมีพา์ท,ที่เป็นตำรวจที่ตามหาพ่อค้ายาเสพติดตัวจริงแล้วก็ตามหาครอบครัวที่แท้จริงของหนุ่มพุกตอนนี้คือทุกอย่างกำลังแบบอยู่ในจุดเข้มข้นพาดไม่ได้เลยสักตอนค่ะแต่ว่าเม,มื่อคืนคูแจ็คสร้างมีออนนคุณนำพวกเรามากเลยนะผนเืองเียจริงนะเขาบอกนะ <c oughs> วก่าเป็นเป็นมิติใหม่ของละครไทยใช่ป่ะผมแย่งบทพูด ของผู้หญิงหมดเลยก็สนุกดีครับก็ตอนตอนอ่านบทตอนแรกก็สนุกแล้วแบบตลกตั้งแต่อ่านอ่ะแล้วพอตอนเล่นเรามาต้องมาพูดสิ่งที่แบบควรเป็นผู้หญิงพูดก็ตลกดีครับแต่ว่าก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าเป็นจุดเปลี่ยนสําคัญของครูแจ็คจริงๆคือคาแรคเตอร์เขาเปลี่ยนเลยหลังจากนี้จะเห็นการโตขึ้นมากของครูแจ็คครับก็เ็นวารามใช่ใช่ก็ที่ผ่านมาที่แบบว่ากัดกันให้ตลกอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าให้ตายใจหลังจากนี้คือขมปี่ แล้วก็ฝากติดตามฝากติดตามด้วยครับอ่าฝากถึงแฟนๆหน่อยครับวันนี้ส่งกำลังใจให้ทีมใจพิดุล้วก็ฝากละครด้วยใช่ครับได้ครับก็อยากจะฝากแฟนๆทุกๆคนนะครับส่งกำลังใจให้กับทีมใจพิศุทธ์นะครับผมครับในดวงใจเทปโฟมสปอร์ตด้วนะครับแล้วก็อยากจะฝากละครด้วยครับผมห้ามพลาดจริงๆครับทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มยี่สิบครับช่องสามครับผมเย้เย้ขอให้อีกทีหนึ่งเกี้ยงไก่เกี้ยงไก่ cho điểm xám xóm nhưng cho điểm đi ngày chia cây cho điểm chia cây